บางครั้งเราอยู่ใกล้กับมันมากเกินไปมันก็ทำให้เรามองข้ามเบาะแสบางอย่างไป คนร้ายลงมือครั้งแรกวันที่สองกันยาปีสามเก้าบ้านนายไพฑูรย์ประธานบริษัทบิ๊กโรดคอนสตรักชั่น ไม่พบหลักฐานที่ยืนยันตัวคนร้าย ครั้งที่สองวันที่สี่กันยาปีสามเก้าบ้านนายอนุชา ซี อี โอ บริษัทวีแลนด์กรุ๊ป ครั้งที่สามวันที่ห้ากันยาปีสามเก้าบ้านสสทรงธรรม ครั้งสุดท้ายวันที่สิบกันยาปีสามเก้าบ้านหัวหน้าอัยการมนูญมีพยานชี้ตัวคนร้าย หลักฐานที่ชี้ว่าคนร้ายคืออุดมก็คือรอยนิ้วมือบนตู้จดหมายหน้าบ้านหัวหน้าอัยการมนูญและความชำนาญในการเปิดตู้เซฟของอุดมพยานคนเดียวในคดีที่ชี้ตัวอุดมก็คือนายโรมลูกชายของอัยการมนูญ สำนวนคดีที่ตำรวจส่งฟ้องเหมือนจงใจที่จะทำให้อุดมเป็นแพะ ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าผู้ร้ายตัวจริงเป็นใครก่อนที่จะติดต่อกับผู้กองได้อีกครั้ง สิ่งที่เชื่อมโยงกับทั้งสี่คดีนี้คือบ้านอยู่ละแวกใกล้เคียงกันและมีลูกชายอายุไล่เลี่ยกันทั้งหมดทั้งสี่คนเรียนที่โรงเรียนเดียวกันตอนมัธยมเป็นไปได้ที่ทั้งหมดจะรู้จักกัน และถ้าเป็นเพื่อนกันก็น่าจะคุ้นเคยเข้าออกบ้านกันได้เป็นเรื่องปกติ แต่โรม เป็นคนเดียวที่ชี้ตัวคนร้าย แล้วถ้าโรม โกหกล่ะ
คุณโรม ขอผมคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ ผมร้อยตำรวจเอกยอดชายแก่นธงชัยจากกรมสอบสวนกลางขอรบกวนเวลาคุณไม่นาน
ผมไม่มีเวลา ถอยไปครับ ผมจะเข้าบ้าน ถ้าคุณไม่ถอยอ่ะ ผมชนคุณแน่นะ
ก็เอาสินอกจากเป็นพยานให้การเท็จแล้วจะได้ถูกข้อหาทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกกระทงหนึ่ง
คุณทำแบบเนี้ย คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
คุณเป็นคนที่ชี้ตัวขโมยที่ขโมยของมาจากบ้านคุณใช่ไหมครับ
แล้วไงครับ คุณทำแบบเนี้ย คุณคิดดีแล้วใช่ไหม
แต่ในแฟ้มคดีคุณให้การว่าโจรเนี่ยกระโดดออกไปจากหน้าต่างหลังบ้านคุณแต่ในความเป็นจริงแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยมันมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ซึ่งถ้าเกิดโจรเนี่ยกระโดดออกไปจากหน้าต่างบานนั้นจริงแต่ก็ไม่มีตำรวจหรือว่าใครได้ยิน หรือว่าเห็นแม้กระทั่งรอยเท้าของโจร หรือต่อให้โจรเนี่ยสามารถกระโดดไปจากบ้านคุณได้จริงมันก็ไม่มีทางรอดไปจากสายตรวจที่ล้อมรอบบ้านคุณอยู่ได้หรอก
แล้วยังไงอ่ะ คุณก็เลยจะยัดข้อหาผมให้ได้ใช่ไหม
ผมก็แค่อยากให้คุณไปอยู่ในที่ที่คุณควรอยู่ก็เท่านั้น ให้การเท็จในชั้นศาล ลองไปถามพ่อคุณดูก็ได้ ว่าติดคุกกี่ปี ยังไงผมก็ต้องจับไปขโมยตัวจริงมาให้ได้ ระวังตัวไว้ด้วยนะคุณรุ้ง